สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองจุบอนพ่อพ่อกระซ่องของแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้
เมื่อนี้พี่เนาะเมื่อแมงแทนสิพามาเบิ่งอีหยังพี่น้องเอ้ย
มาโคมนี่มาโคมนี่มาโคม พูดไปเอาไม้พูดร้อยไปเอาไม้พูดในร้อยนะไปเอาไม้ไป
โดยกัน เขาเอิ้นอีหยังเนาะล่อผายหรืออีหยังนี่แหละพี่น้อง
ไปไปเอารอบผายเด้อลูกเด้อ
ยังพา ยังพากันถือยังพากันอันนาอยู่กันพี่น้องเอ้ย มามาหลุดน้ำกันพี่น้องเอ้ย
บ่บ่บ่
บัง
เบิ่งเบิ่งน้องแทนนะเบิ่งทุญ่าก็ลูกละ หาเมยทุญ่าพี่ทุญ่ามาหาแม่พี่ โอ้ย ป้าเพิ่นหล่อผายพี่น้อง
เอาไม้ให้น้องได้เลย
มัน
ร้อยเอ้ย
อืม เพิ่นหล่อผาย
เออ
บ้านหลอดคือจำหือ
เออ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นปั้นหลอดบ่ปะ
บ้านหลอด
อ๋อเขาเอิ้นปั้นหลอดพี่น้องเอ้ย
ยอด บัน
ปั้นหลอดก็คือว่าล่อล่อหลอดนั่นแหละเนาะ กวัก เพิ่นสิตำหูพี่น้องเอ้ย อืม ยังพากันถืออยู่พี่น้องเอ้ยยังพากันใส่อันนี้อยู่
อย่าเฮ็ด
โดยการผายสีพี่น้องจะใส่จักสีนี่ปะ
จักคือจักสีบอกว่าให้ถึง
เอา
เอามานี่สีสี
ปาดเอามาในสีสีมีสียังไหนลอยมาเบิ่งดูหาลอย
สีแดงสีดอง
คือ
สีขาวสีเขียว
อ๋อมีสีแดง สีครามสีเขียวสีทอง สีแดง รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยหากจักมือใดเพิ่นสิได้ตำว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
เอิ้นเพื่อเสือกลาง
มื้ออื่นเพิ่นสิได้กางพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเพิ่นสิได้กางแม่น้องแทนก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากาง กางนะกางแบบใดกางแต่เช้าอยู่ปะ
เออไปเฮ็ดหยังแล้วเถอะ
อืมพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ ปิน ปินแล้ว ปิน
โอ้ยน้องแทนว่ามาเบิ่งมาเบิ่งน้องแทนว่าโอ้ย
บึก
น้องแทนน่ะมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซะ
บัน
ปั่นแม่ใหญ่ปั่นบ่ลูก
อืมเราเป็นสมุน
อืม อันนี้คือสีแดงพี่น้อง
ปึ้งปึ้งปึ้ง นั่น
เพิ่งเต๋อเพื่อสิได้หลอดหนึ่งพี่น้อง อืม
เพิ่งแล้วเปิดเยอะ
เพิ่งสิตอดมึงนั่น
อย่าเฮ็ดเด้อลูกอย่าเฮ็ดเด้อเมื่อคืนนี่ก็เพิ่งตอดน้องแทนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปอาบน้ำจะแม่นสะอาดแม่น้องแทนว่าสามเถื่อตอดแล้วบักฮำนะ มันสิควักตาเด้อลูกเด้อมันสิควักตาเด้ออย่าเฮ็ดเด้อ โดยการปั่นหลอดไว้ต่ำหูพี่น้องเอ้ยต่ำ ต่ำหู
กำบุปั้นถึงแล้วก็บ่อยกำ อืม คือเงื่อนเหี่ยบ่
อันเด้นะบ่แม่นบ่ อืม เงินเฮีย
ดินดิน ดินดิน ดิน
น้องแทนว่ามาเบิ่งมาเบิ่งว่าซะหาแซม
ปัน
เอิ้นปลาลูกมาเบิ่งนางลูก
บึง
เบิ่งหยัง
ปัน
ปั่น <laughs> ปั่นหยังลูก
ปั้นรถ
แดง แปด
ปั้นรถ
ปาด
ปิตาสร้างแต่แต่พี่น้อง
บอกป้าว่าปั้นรถ
ปั่นหลอด
รถ
หลอดโดยปั่นหลอดไว้ต่ำหูก
หู
โดย
ฮึฮึฮึ
โอ้ย
ปัน
ฝืน หนาใหญ่ น้องมะลิ อือ
ไปเบิ่งทั้งแทนถูกไป
ตั้มนี่คือว่าตั้มนี่เอาไว้อัน สิเฮ็ดสินหรือเอาไว้เฮ็ดเสือปะ
เสือ
เจอ
สิเฮ็ดเสือบ่
ปั้นเสือ
เบิ่ง
ตั้มเสือพี่น้องเอ้ย
ปัน
ตั้มเสือ มีทุกสีเลย อัน
มักที่ได้ก็เอา อย่าเฮ็ด
บ่ปะอันนี้นะเข้าคายในไรซะ
ชิ้นหนึ่งหาสิบพัน ตัวหนึ่ง
อันนะอันนี้นะตัวเจ้าปั้นหาสิพันผู้
บ่และในต้นละสาบาท
เออตอนละเศร้าบาทอันนี้นะ
ต้นหกพันกีบ
หกพันกีบหกหกพันกีบบ่ฮอดหมื่นซ้ำพี่น้องเอ้ย เศร้าบาทนั่นแหละ
ที่ที่
ตำแล้วเราก็ไปเฮ็ดเสื้อโหมดหั้นนะพี่น้องเสื้อโหมดแบบ
อืม
เบิ้ง
เราอยากได้โหมดใดก็ให้เขาตัดให้หั้นนะพี่น้อง
ไป
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาแม่น้องแทนก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่น้องแทนก็สิส่งไปให้แล้วก็ไปตัดเสื้อโหมด ป้าเพิ่นถ้าอันนั้นก็
ที่ดูเลย
ส่งไปได้อยู่เนาะส่งไปได้ส่งไปไทยได้อยู่
มันตัดสีเล่น
ส่งไป ตอนหนึ่งก็บ่แพงปานใดดอกเสื้อตัวหนึ่งก็ได้
เมื่อไรเฮ้ย
โอ๊ย
อย่าเฮ็ดอย่ามาจับนะ
ห้ามห้ามอย่าเฮ็ดเด้อห้ามเด้ออย่าเฮ็ดกับกันเด้อ นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อ
อย่าเฮ็ดใส่กันเลยอย่ามาจับลอย
นั่น สองไอ้น้องเขาบ่ถือกันพี่น้องเอ้ยน้องแทนผู้หมุนผู้หมุนเข้ามาหาแม่โลด
นี่มานั่งมานั่งมานั่ง
ไปนั่งเบิ้งไว้ไหม
นั่งเบิ่งคืออันไอเทนนี่ เออเนาะบ่แม่นเอาบ้าน บ้าน บ้านมันเบิดแล้วบ้าน
เด็กๆเด็กน้อยบ้านเฮาก็หลายพี่น้องเอ้ยวุ่นวายกัน
เดี๋ยวดู จะจับมือ
ไผมักสีใดก็เอานี่พี่น้องเอ้ย ไผสนใจคือว่านั่นแหละผู้ใดได้ผู้ใดอยากได้เสื้อโหมด ก็มามันเป็นผ้าหั้นนะพี่น้องแบบ ผ้ามันบ่มันบ่แม่นผ้าไหมหั้นนะผ้า
บัง
บ่เบิ่งบ่ลงไปเลยลูกบ่ลงไปบ่ลงไปจักหน่อยแม่ใหญ่สิฮ้าย
เบิ้งมึงไปเบิ้งข้างกูไป
อยากมันมืดหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง
มึงก็ไป
ถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่งแทงก็ขอโทษหลายๆนะพี่น้อง บักหลาอย่าติแม่ติละเฮ้ย
มึงเห็นจับเลยเนาะ
เออนั่งบังไว้นั่งบังไว้
ลง ลง ลง
ลงไปยังลูกลงไปยัง
อย่าจับ
มื้อใดพอ เอออ้าวเขาสิจัดการหนาใหญ่ละบาดนี่ เขาสิจัดการหนาใหญ่แล้วเขาสิจัดการน้องมะลิแล้วพี่น้องเอ้ย ความมึนนะผู้ สามจอก น้องฟ้าใสก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้ลูกขึ้นไปส่งเพิ่นเพิ่นลงมาเขาก็ลงมาเมื่อวานนี่
พ่อไม่ใหญ่ไม่ซื้อเด้อ
ห้องก็เพิ่นก็
อย่ามาปากแบบ
เออ
งามเฮ็ดเวียกนะ
นั่น
ถ้าการไปเล่นมองไม่นะที่ทุเล่นนะเฮ็ดไป มันบ่แม่นเวียกทุเล่นได้นี่นะ
เก็บครับ ครับ
โดยการปั่นผ้ายพี่น้องเอ้ยปั่นหลอด
มันเวียกทุคือไปเล่นมองไม่ผู้อันนี้เวียกผู้ใหญ่
ผู้ใดต้องการสีหยัง
โอ้ยไอ้ที่ก็ไปซื้อผู้เดียวได้
เพื่อสิได้พื้นหนึ่ง
บ่ต้องพามันไปนะร้อยเอ้ย
เสื้อตัวหนึ่ง ซาวบาทนี่คือคือเสื้อตัวหนึ่งแม่นบ่ปะ
เนี่ยมึงขาย
บ่แล้ว
บ่ได้บ่
อืมสาม
จักตอนจั่งได้เสื้อ
สาม
สามตอน สามตอนจั่งได้เสื้อตัวหนึ่งพี่น้อง สามตอนก็หกสิบบาท
อืม
ค่าต่ำ ถ้า เอฟ ซี ทุกๆท่าน อยากได้แบบเสื้ออันฝั่งลาวหั้นนะ แบบแล้วเอาไปตัด อยู่ฝั่งไทยก็อาจสิรับตัดเนาะ รับตัดรับหยิบหั้นนะ ร้านตัดหยิบก็หลาย อยู่ลาวเราก็ส่วนมากก็มีแต่พากันเฮ็ดอันนี้แหละ แล้วก็พากันไปตำหั้นนะพี่น้อง แล้วมันเป็นผ้า
ตั้มแล้วเขาก็ไปตัดเสือมูด
ตัดเสื้อมูดแบบเสื้อแบบคล้ายๆเสื้อแบบใส่แต่งงานนั่นแหละพี่น้อง
อืม
แต่ว่าใส่เสื้อแต่งงานผัดมันเป็นชุดไหม อันนี้เราก็ มันผัดเป็น
มันเป็นผายได้
อันนี้มันเป็นผ้าด้ายหั้นนะพี่น้อง มันก็สิงามเรียบพี่น้อง เราอยากได้มูดใดก็ได้หั้นนะ งามพี่น้องเอ้ย อยากได้มีทุกสีเลย หรือว่าฝั่งไทยก็อาจสิมีเนาะ มีแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกันเนาะ หรือว่าแนวใดหรือฝั่งอีสานเราก็อาจสิมี
นะ จะลงแล้ว เสียหาย
เพิ่นกำลังสิใส่ตอนใหม่พี่น้อง เพิ่นกำลังสิใส่ตอนใหม่
ไม่ใช่ เออไปขอเงินเอาไงมาซื้อแบบนี้ไป มันเบิดแล้วไปไปขอเงินมาขอไงมาซื้อเด้อ ไม่ใช่หัวเข้า หัวคิดโต๊ะ
สามตอนได้ตัวหนึ่งพี่น้อง มันก็พอเฮ็ดอยู่ได้
อะไรตัวนึง
มันก็พออันนั้นอยู่ ถ้าผู้ใดสนใจก็แชตมาหาแม่น้องแทนเนาะ ชื่อเฟซก็แม่น้องแทนนั่นแหละเนาะพี่น้อง ถ้าใครสนใจแต่ว่าป้าเพิ่นสิขายหรือบ่ขายก็บ่บ่รู้เด้อ หากแม่น้องแทนสิประกาศให้ <laughs>
เบิ่งเครื่องพี่น้องคนไก่ก็
ก็ลองเบิ่งเนาะ บางทีเพิ่นอ้าวแม่น้องแทนสุคืองามแท้เพิ่นว่าอีก เดี๋ยวอัน
ถ้าสิสนใจเนาะ
เห็นผัด ผัดเห็นเอาไปตัดผัดใส่สบายหั้นนะ
เออมันสบายอยู่แล้ว
เวลาเราไปหั้นไปนี่แบบ หรือว่า ไปงานแต่งงานแต่งเราใส่แนวนี้ผัดไปเห็นผัด หมู่ผัดดีใจอีกผัดว่าอยากได้ อ้าวไป ตัดอันนั้นมูดแบบใดเนาะ ผัดสนใจเข้าไปอีก